คลิปตอนกินข้าวป่าตอน 2 นะจ้าทุกคน หลังจากขอดน้ำเกือบสิเบิดแล้ว พ่อใหญ่สองพ่อใหญ่ลาวก็หาจับปลาซะแล้วพี่น้อง ปลาค่อมีแต่ตัวใหญ่ๆ จ้า เดี๋ยวเฮาสิเอาปลาค่อใหญ่ไปต้ม แล้วก็ไปเผาเนาะจ้า แซ่บๆ นำกันจ้า กุ้งเต้นจ้า กุ้งเต้น สดๆ เลยจ้า กุ้งสดๆ พุ้นนะจ้า ปลาค่อหลายบ่พี่น้อง ตำบักหุ่งจวดๆ จ้า กินกับปลาเผาแซ่บขนาดเด้อจ้า แล้วก็เอากุ้งเต้นโฮยหน้าเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บอย่างคักเลยจ้า นี่ก็คือความสุขของคนบ้านๆ จั่งพวกเฮา มากินข้าวป่า สาปลา เอิ้นพี่เอิ้นน้องมากินนำกันแซ่บๆ จ้า อีกส่วนหนึ่งก็เป็นก้อยปลาขาวเนาะจ้าเนาะ เป็นก้อยปลาจ้า ก้อยปลาใส่มดแดงเนาะจ้า หอมๆ พี่น้อง ส่วนนี้เฮาสินำมาคั่วก่อนเนาะจ้าเนาะ คั่วก็แซ่บเด้อจ้า คั่วสุกๆ แล้วก็เอาไปกิน จั่งได้ปลอดภัยเนาะจ้าเนาะ โอ้ย ว่าแม่นลืมหยัง ลืมถ่ายหม้อต้มปลามาให้เบิ่งพี่น้อง กินจนว่าสิเบิดละจ้า จั่งคิดพ้อเนาะ ตำบักหุ่งจวดๆ กุ้งเต้นหวานๆ กับปลาเผาแซ่บๆ จ้า แซ่บๆ พี่น้อง ขอบคุณที่เข้ามารับชม พบพ้อกันในคลิปหน้าเด้อจ้า